ลาดนัดโคกระบือพี่น้องทั้งอัน โคกเจริญอำเภอสว่าง เสาร์มื้อนี้ก็เสาร์วันที่เสาร์วันเสาร์ที่สิบห้าแม่นบ่หันมาผิด สิบห้าเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดพี่น้องพามาเบิ่งบรรยากาศตลาด พามาสอบถามราคางัวนำพี่น้องว่ามื้อนี้เป็นไงราคางัว พระเจ้าก็ว่าหลายเสียงหลายปากเว้าอยู่ว่าราคางัวก็ดีขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขยับขึ้นแล้วเพิ่นว่ามันดีขึ้นแล้วล่ะตัวมันอ้วนเด้ แต่ว่าตัวมันจอยก็ยังคือเก่าคันตัวมันอ้วนก็ ดีอยู่คือเก่าพี่น้องนะ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งดีแล้วตัวโชคดีตัวเหยียบขี้งัวนั่น ขายหมื่นหก โอ้เวียดนามซื้อเอาหมื่นหกพี่น้อง ตะกี้ราคาซ้ำไปตะกี้ซ้ำนี่ ฮอดบ่สิบหกแต่ก่อนแต่ก่อนหน้านี้ไปนี่ ประมาณสิบสี่นี่เนาะ แม่นบ่ เออแต่ก่อนมันก็ขยับขึ้นตัวราคามันก็ดีขึ้นยังน้อยอยู่ อืมนี่พี่น้องเบิ่งเอาโลด แต่ว่าหางมันจะงอเนาะมันเป็นเนื้อเนาะ ถึงบ่แม่นงัวเลี้ยงเป็นงัวเนื้อถ้าเป็นงัวเลี้ยงมันก็ต้องหางมันต้องดีๆอันนี้หางมันงอพี่น้อง
มัน
อืมมาว่าเพิ่นขายหมื่นสี่พันว่าซั่นบักเคิกนี่พี่น้อง นี่อันนี้เวียดก็ซื้อเอาแล้วนี่พี่น้อง ตัวแดงๆนี่เวียดซื้อแล้ว แม่ลูกใครล่ะพ่อทมนี่ โอ้ เอาหางลิ้นเจ้าของเจ้าบ่นี่ โอ้หางเซ็ต โอ้ เอามาทำหางสังกันตัวนี้ แม่ลูกนี่ จักบาทละห้อยห้อยเซ็ต
โอ้ยซื้อเพิ่นหกพันเจ็ด
ซื้อมาหกพันเจ็ด
ห้าพันเจ็ด
ซื้ออยู่ใส่
อยู่นี่แหละ
เอาโมเมนต์ตัวโมเมนต์ตัวบ้านนี่บอก
บ่ได้มือว่านก็ต่างหาก
ของห่างสังเลยไหม
เออของกลางสั่งอยู่เฮือน
โอ้สิบหกเจ็ดร้อยบ่นี่
เออ
ราคาต้นทุนมันนั่น
อืม
โอ้สิบเจ็ดก็ขายได้เนาะ
แต่ว่าบ่ขายดอก
ฮะบ่ขาย เอา
เดี๋ยวไม่เลี้ยงตัวนี้
สิเลี้ยงเอาเลี้ยงงัวอยู่บ่
บ่ขายควายถิ่ม
ขายควายทิมล่ะ เออเลี้ยงงัวไปเอาเกลือแร่ไปให้งัวเลี้ยเด้อเฮียนเด้อ เลี้ยนี่ห้วยเลี้ยงมุ่งๆขึ้นไปเด้ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ขายว่าซั่นแม่ลูกนี่กินเกลือแร่นี่อ้วนไว้ไว้ มันจังเลี้ยงน้ำนมมัน
มันบ่แต่ว่าเด้อคันเขาไปเห็นอยู่ตลาดอื่นเลย
อืม พิจารขายบ่ขายบ่ติ โอ้ ขายเมียเลี้ยง ห่วยอย่าไปให้ภาระเมียนะขายรถนะ แม่นางน่ะจักบาทแท่งเข้าไหมนั่น
ขายละครับ
ขายจักบาทน่ะ
หางพกขายเท่าไหร่ครับ
ขายสองตัว
ตัวครับ
โอ้เพิ่นขายสองตัวสิบเก้า
ฮอดจะบอกผู้บ่าจะเป็นตัวเพิ่นขายสิบเจ็ด
สิบเจ็ดหรือสิบเก้า
โอ้ย
เอาบอกพอโลไปเลย
อย่าไปว่าพอโลไทยบ้านเพิ่นเสื้อ
เพิ่นว่าขายสิบ
ขายหมื่นเจ็ดสองตัวนี่อีเล่ครับบักอินบักอันนี้
ขาย ไม่แม่นอยู่ประตูห้องเจ้าเจ้าผู้อยู่นี่ แม่นสิบเจ็ดหรือสิบเก้า
เหยียบเสื้อนี่สิบหกร้อยขายสิบเจ็ดนี่
โอ้เหยียบเสียขึ้นมาเหยียบเสียเอาเอ้ยบ่าวเมื่อเมื่อไหนบ้านนี่
รา
มันเป็นหยังคือขาหัก
เยี่ยมกัน
โอ้
ของ
เขาห้อยม้วนติ เพิ่นว่าหยับกันขาหักเพิ่นจะขายจักบาทละห้อยม้วน
ห้อยม้วนกับห้อยแหล่
หุ้นกันมา โอ้
ซื้อสิบสี่สิขายสิบเอ็ดบาทนี่
ขาหักว่าซั่น
อีพ่ออีแม่เออเจ้าจะลงกันเด้อเจ้าเจ้าจะทายคอยเด้อ
นี่นี่
คอยว่าคอยว่าอยาก มียี่คนขาย
นี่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 
นี่ล่ะอีพ่ออีแม่เอ้ยเบิ่งเลยเด้อยังมาขายน่ะ
โอ้ยขาหักว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าขาหัก
เจ้าจะขายหลายแพงหลาย
สองตัวนี่ เอาเวียดเอาที่ คือป้ายเหลืองๆเวียดเอาแล้วพี่น้อง เอาได้ขายดีได้ง่วงเนาะ ขายเศร้าเจ็ดว่าซั่น นี่ละมาซ่ามันเขาเจ้าขายเบิดละพี่น้องนั่นแม่นงามๆนะแม่งัวเลี้ยงเขาเจ้าเอาไปขายให้เวียดนามไปขาเบิด ห้อยวนแม่ลูก ลูกแรกบ่ลูกแรกบ่ โอ้เดี๋ยวครับครับเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อน ลูกตัวผู้ลูกตัวแม่ เท่าใดหลายไปเลยราคามัน
ห้องเศร้าเอ็ด
สองหมื่นหนึ่งพันราคาห้องเนาะนี่พี่น้อง ราคานี่ยังสองตัวเด้อมันตัวเดียวเด้อ ราคาห้องต่อรองได้เบอร์เฮาศูนย์ยังเนาะบัดนี้
แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่สาม
หกสี่สาม ห้าแปดแปดเจ็ดสองหมื่นหนึ่งพันเอาพี่ไรสนใจโทรเข้ามา เป็นแม่แยกลูกใส่ลูกมาเหลือสัน
แม่ม่านก็มีใบ
ม่านบ่โอ้ม่านมีหยังละใบสมไว้นั่น
ผมโพเลียด
ผู้เลด
โพ โพเลียด
โพเลดโอ้ได้ยังมือละสมไว้นั่น โอ้มือใดล่ะ
สมสิบหกมกพฤษภา
สิบหกพฤษภาสมไว้นั่น สมเจ้าเทียแล้วมันเทียสองละไป
เพื่อเดี๋ยวติดนะครับ
เทียเดียวติดเลยบ่
ครับ
โอ้ สมโพเลดบ่ติ
อยากได้สิบหกห้าร้อย
อยากได้นั่นมันได้ลูกจักตัวแล้ว
นั่นเคยได้ครับ
เป็นแม่สาวบ่นี่ ลูกเดียวบ่โอ้พุ่นของ <laughs> เทนเนอร์พุ่นอยู่พุ่น <laughs> พุ่นเทนเนอร์พุ่นอยากได้สิบหกบ่ติ สิบหกห้าร้อยว่าสันพี่น้องราคาอยากได้นั่น ราคานี่ยังต่อ <laughs> ราคานี่ยังต่อได้อีกเบอร์เฮาศูนย์หยังบ้านนี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่ สามศูนย์หนึ่ง
สี่หนึ่งหกเจ็ด
สี่หนึ่งหกเจ็ด
ฝ้าวโทษเด้อพี่น้องเด้อฝ้าวโทษ
เฝ้าเออเฝ้าโทษด้วยเพิ่นว่าบ่แม่นว่าขายแล้วจึงโทรมาเด้เนาะ อืมนี่พี่น้องนี่เพิ่นว่าม่านเลยเด้อว่าซั่น
ประกันบ้านเลย
ประกันท้องให้เอาโทรเข้ามาพี่น้อง
มีหน้าก็ได้ดู
พันหาว่าซั่น สิบห้าได้บ่มันหาพันซื่อๆได้
รักอยู่ไม่เพ้อ
ไปดึงไป ลูกมันคือบ่ลูกมันก็บ่ได้ขายบ่
ขายแล้วครับ
โอ้ขายสี่พันนี่ลูกมันนี่ เพิ่นขายสี่พันพี่น้อง
ไป
เนาะไปไปขึ้นรถ
โอ้ยเอาไป
มันสายหยาบสายดึงมัน ได้ยู่ด้วยเนี่ยนี่
เนาะเป็นปานพุ่น
เพิ่นว่าจักบาทล่ะ เอาคือบ่ถามเพิ่น เอาง้อเอฟตัวนี้ไหม เอฟสองบ่ได้ อืมเท่าไหร่ล่ะหัวหน้า สองหมื่นห้าพัน สมแล้วไปนี่ ยังบ่สมสูงเท่าไหร่ฮะ ร้อยสี่เป็นแม่สาวพี่เป็นง้อเอฟราคาสองหมื่นห้าพันราคาห้องต่อได้เนาะ มีเบอร์บ่เนาะศูนย์ยังเนาะ ศูนย์เก้าเก้า สองแปดเจ็ด แล้วก็ หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นง้อเอฟเด้อ นี่ผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาพี่น้อง ต่อได้อยู่เพิ่นว่า งามๆสายเลี่ยงพี่น้องสายเลี่ยง อืม
เจ็ดกับเก้าเนี่ยหกพัน
เจ็ด
ตัวจะได้แปดพันห้า
เจ็ดกับเก้าไปสิบหกบ่ โอ้แม่ลูก
เขาดันเมียนขึ้นให้เจ็ดพัน
เท่าไรราคามัน
อ๋อมันบ่มีเขาก็ดันให้ห้าร้อย
มันยังต่อรองกันอยู่พี่น้อง
มันไปเสียครับขาบ่เสีย บ่บ่
เอาขามันเป็นหยัง
ไปค่ากันร้อย ไปขึ้นไปก็ได้ร้อย เอาหกร้อยเอา
หกร้อยว่าสิ สิบหกหรือเศร้าหก
บ่ได้แย่ดอกคนมันบ่
พุทธพล
ไปเป็นครูเด้อหลายครับ
ฮะ สิบหกหรือเศร้าหก ห้าพันหกร้อย หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสองหมื่นบ่หรือว่าหมื่นหนึ่งในตบไง บ่
อ๋อขอโทษ
อืมพี่น้องคนขายไอ้เสกสรรแล้ว ในห่างคนเอาแล้ว ไม้ชี้ไปแล้ว สรุปแล้วได้กันเท่าไหร่ล่ะ สองหมื่นห้า เอาลูกมัน
ละสิบไป
คือตัวจักบาทนี่สองหมื่นห้านี่
สองหมื่นห้า
ลูกมันก็หมื่นกว่าเลยเนาะ
ลูกกันหมื่นแม่กันสิบห้า
บ่
อืม ตอนตัวสองหมื่นห้า
เออ มันก็พอซื้ออยู่ด้วยเนาะ
ซื้อลูกหมื่น
หกร้อยไปมันหกร้อย
เออ หกร้อยกันยิ้มใส่เมียมันซะ
โอ้สิบห้าหกร้อยลูกก็หมื่นหนึ่งซื้อลูกไปแล้วเนาะ เพิ่นขายกันเลยพี่น้อง เพิ่นจะได้สิบเจ็ด เจ้าเขาได้สิบจะได้สิบหก เป็นสายเนื้อพี่น้องเขาเจ้า เจ็ดพันหกพันห้า อืม เพิ่นจะได้สิบเจ็ดเพิ่นเป็นให้สิบหกห้าร้อยมันขายว่าได้ เพิ่นว่า โอ้มันก็ใหญ่อยู่นี่เนาะ อืม รถสามร้อยบาทเพิ่นว่าเอาไป เออเขาแก่ว่าง่ายกว่าผู้ต่อในนานี่ต่อยาก อันนั้นในนาเขาแก่มันสิซื้ออยู่ ต้นตัวนี้ งัวเลยแม่พันธุ์ได้เนาะมันมีลูกบ่นี่คือใสแท้ เนาะแต่ว่ามันนั่นเกี่ยงคือเป็นแต่มีลูกอยู่หลายไปไหนราคาเพิ่น โอ้สองหมื่นห้าพันนี่พี่น้อง เพิ่นว่าสองหมื่นห้าพันเฮ็ดแม่บอกได้อยู่เด้นี่เนาะ สายเลี้ยง ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้องามๆเลยของห่างสนเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดแปดแปด
เจ็ดแปดแปด
สองสามสี่หนึ่ง
สองสามสี่หนึ่งเอาพี่น้องผู้ใดอยากได้เขามาโทรเขามาเลยนี่ สายเลี้ยงอยู่เด้อพี่น้องพี่ตะเลี้ยงอยู่เด้ เนาะขุนก็ได้เลี้ยงก็ได้ไปเนื้อก็ยังคักแล้ว เนื้อหยดๆเลยนี่ราคาต่อได้พี่น้อง เอ๊ เป็นม่านบ่ม่านทองบ่
บ่แน่ใจเลยครับมัน
หลายประเดี๋ยวราคาเพิ่น
สามสิบสองครับห้องไว้
สามหมื่นสองพัน
มีราคาขายอยู่
เนาะ ราคาห้องพี่น้องสามหมื่นสองความสูงนี่สูงเท่าไหร่ เกือบร้อยสี่ไปแล้วเนาะ นี่พี่น้อง เป็นเล่เป็นเล่ราคาสามหมื่นสองพันมาตัวเดียว โอ้บักน้อยๆนั่นบ่ บักเท่าไรบักเล่นั่น
นี่สิบสองครับ
หมื่นสองพันพี่น้องนะตัวเล่นั่นแต่ว่าแม่นี่เป็นแม่บอกได้พี่น้องแข้งขาดีอยู่ ราคาสามหมื่นสองพันราคาห้องต่อรองไหนเนาะเบอร์ติดต่อเขาศูนย์ยังเนาะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่ง
สองสี่สี่ศูนย์
สองสี่สี่ศูนย์เนาะพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้หัวเล่เลี้ยงน้องโทรเข้ามาเลยนี่ นี่ ฮะ เป็นงัวเล่ ผิวดีอยู่พี่น้องแข้งขาก็ดีหางก็ดีอยู่ เอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเออ ไปจนเรื่องจนใกล้สิขับได้แล้ว <laughs> ใกล้สิขับรถเป็นละ
บัวมัน
บอก
หัวจะเฮ็ดแบบ
คือพาลูกเส้นปั๊บขึ้นรถแท้ เอานี่ห้องของมันม่านอีกบ่
บอบอครับหัวจะออก
โอ้เพิ่งออกหลายมันเลยมันราคามัน
แปดพันเก้าครับ
สองตัวนี่
แมน
นี่พี่น้องบ่ฮอดหมื่นลูกเมหรือผู้ล่ะ
ลูกเธอครับ
ลูกตัวเถิกแปดพันเก้าร้อยราคาห้องต่อได้อีกอยู่
ราคาตลาด
เบอร์ติดต่อศูนย์
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
เก้าแปดหนึ่ง
แล้วก็
เก้าแปด
เก้าแปดหนึ่ง
หนึ่งสามสามหก
หนึ่งสามสามหกด้วยพี่น้องเด้อห่างต้อมผู้ใดอยากได้โทร
เอาไปเล่มหญ้าป้าปามป้า
โทรเข้ามาเลยเข้าป้ายางได้พี่น้อง
แปดพันเก้า
แปดพันเก้าร้อยบาทมุนเนี่ยพูดนะ
มามาง่วงงาม
มา พระเจ้า มีบ่แดงๆนี่บ่
ครับแม่น
หลายไปได้แม่ลูกนี่
เปิดไว้สี่สิบเอ็ดครับ
สี่หมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งพันครับ
นี่พี่น้องสองตัวนี่ดิมันสองหรือสาม
สองครับซื้อสองได้สามได้ท้องสามเดือนครับ
โอ้สามตัวในท้องเนาะ
แม่นครับ
นี่พี่น้อง มันลูกแรกบ่นี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเพิ่นว่า สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นหนึ่งพันครับ
โอ้สี่หมื่นหนึ่งพัน
โทรมาเดี๋ยวนี้ส่งฟรีห้าสิบโล
โอ้ โอ้โทรมาเดียวนี่นั่นเพิ่นว่าส่งพี่ห้าสิบโล ราคานี่ต่อได้อีกบ่นี่
ได้ครับได้
ได้เนาะได้เนาะเบอร์ติดต่อเขาศูนย์ยังละบาทนี่
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สามสามเก้า
สามสามเก้า
สี่เก้าหกเก้า
สี่เก้าหกเก้าตุ๊กตาปล่อยตายตายโอ้ยมันเป็นยังคือเป็นยังสั่นมันแม่มันคือดื้อแท้ มันตามเสือกมันบ่ โอ้มันของแม่กับลูกก็แม่ของกันบันนี่เอ้าลุกขึ้นดีลาลุกขึ้นไหมบ่ตายหรอก เลือดนักสู่สู่อย่างเดียว จักบาทละหัวหน้านี่
เดี๋ยวหัวคนหา
เอาหกพันห้าบ่นี่ตัวแม่ดิเนาะ
ตัวเมีย
โอ้หกพันห้าร้อยว่าสันพี่น้องไป ราคาหกพันห้าร้อยราคาต่อได้อีกบ่ล่ะ ต่อได้อยู่เพิ่นว่า หกพันห้าร้อยเพิ่นว่าต่อได้ เถิกหน่อยเอาตัวเมียหน่อย ฟังนี่ในห่างเขาเจ้าซื้อพี่น้อง ซื้อแบบถล่มทลายเลยเมื่อนี่ ซื้อหลายพร้อมแล้วพุ่นในห่างเบิ่งรถพี่น้องรถหกร้อยมันหลายคันเกือบสิบคันพุ่นเนาะ พระเจ้าก็มาลาซื้ออยู่ทางตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างพี่น้อง มาตลอด อืม นี่พี่น้อง เมื่อนี้ขายดีได้ตลาดโคกเจริญเมื่อวันเสาร์นี่ พระเจ้า เบิ่งรถเขาเจ้าขน มันหลายเจ้าเพราะข้างนอกเป็นเวียดนามพี่น้องอันนี้มันคนไทยนี่ ห่างคนไทย อืม นี่นี่พี่น้องหลายไปไหนราคามันเท่านี้ได้หอย หมื่นกว่าบาทตีนี่พี่น้อง โอ้เขาปลาสุกบ่ อืมปลาสุกปลาสุกเพิ่นว่า นี่พี่น้อง
แบบนี้ว่าแบบนี้ว่าว่านี่นี่แบบนี้
ไข่กระโดนสามหมื่นมาสั่น หาไทยกระโดนสามหมื่นเพิ่นว่าโอ้ย นี่พี่น้อง เพิ่นกำลัง ไทยกระโดนหยังก็สิใหญ่แท้ <laughs> เพิ่นว่าไทยกระโดนมาสั่น มันแม่นอยู่บ่ล่ะไทยกระโดนอยู่บ่นั่นนี่ <laughs> ควายเข้ามาใสๆจองไว้แล้วไปไปอย่าให้พื้นต่อเอาเด้อเอาเด้อแกนไปแล้ว ได้พื้นเขาพระเจ้าก็มาส่งไว้ฟังนี่ละทิมขวนเนี่ยพ่อมบานี่ อ้าวเหยียบขางัวหน่อยเด้อนะขาหักได้นั่นน่ะ อย่าเหยียบเพิ่นเด้อขาเพิ่นสิหักได้นั่นโอ้โหทกเปลี่ยนอยู่เนาะ โอ้ฟังนี่ก็ซื้อหลายเนาะ นี่พี่น้อง เป็นงัวเนื้องัวเนื้อ พระเจ้าซื้อแบบงัวรุ่นไหม นี่ ไม่รุ่นก็หลายแต่ไม่รุ่นดึงว่า อ่า นี่พี่น้องพระเจ้าตัวละหมื่นกว่าบาท หมื่นเอ็ดหมื่นสองนี่ นี่ พระเจ้ามาซื้อกันบ่ได้หน่อยได้พี่น้อง เห็นบ่
ขั้นจังว่ามันมันก็
เด็กหน่อยจูงว่า พระเจ้ามาซื้อละทุกเสาร์ละ งัวกำลังขายดีช่วงนี้เขาก็เอายังยังยังอยู่ในห้างเพิ่นมาซื้อ ผู้ใดมีเขามาขายให้ในห้างเพิ่นพี่น้องรับบ้านนี่รุ่นนี้ อืมไปเตะมันบักละ <laughs> มันหลายเจ้ามาซื้อมันก็ ซื้อมันก็เลยได้ขายดี โคกระบือทั้งอัน โคกเจริญตลาด ใหญ่เด้ตลาดใหญ่เด้หัวควายเขามาหลายเด้ เขาแต่ว่าแกมาได้ขายรถเอาห่างเจเจ้าได้หยังส่งคือบ่แก้วแล้วส่งนั่น จักบาทละนั่น ห้าพันหาคือเอาตัวน้อยแห่งว่าคือตั้งตัว โอ้ซื้อไปตามโควต้าเขาเจ้าสั่ง โอ้ เขาเจ้ามางัวหน่อยนี่งัวเนื้อเขามาขายแถวนี่นี่เขาเจ้าซื้อนี่ บักเทิกหน่อย ก็เทิก ตัวละหมื่นกว่าบาทเนี่ยรุ่นนี่เนาะ หมื่นเท่าไหร่ซ้ำนี่
สิบเอ็ดครับมึง
หมื่นเอ็ดนึงบ่นี่ โอ้ตัวน้อยนะหมื่นเอ็ดหมื่นก็สามสี่ไปแล้วเนาะ พวกเขาจะเอาแต่งัวงัวเถิกหน่อยเนาะ รูปรอๆเลย นี่พี่น้อง พระเจ้าก็ อันนี้ว่าไทยกระโดนว่าสันมันแมนไทยกระโดนอยู่บ่
เจ้ามามันแพงแล้ว
ซื้อไรมาเลยนี่
ซื้อมาว่าสิมาฝากเขาเขาเป็นพวกเขาทำเลย
จักบาทซ้ำนี่
ห้าพันกว่าบาท
นี่บ่โอ้ห้าพันอันแม่ลูกอันนี้สัน
เมียลูกบ่ลูกก็เพิ่น
โอ้ตัวนี้เพิ่นซื้อห้าพันพี่น้อง ห้าพันเพิ่นว่าเพิ่นว่าพี่น้องนี่เพิ่นนี่แม่พี่น้อง
ถ้าตัวดีเขาเจ้าก็บ่ซื้อดิมันกัน
มันมันมันเป็นแม่ลูกบ่
แม่ลูกขายแม่มันแล้ว
โอ้แม่ขายไปจักบาทแล้ว
มันก็ได้หลายแล้วครับ
โอ้
ย
อันนี้ต้นทองมันเนาะ
ย้อนสองพันอะไร
มันมันใส่ลงหำบ่
ใส่ครับใส่
ใส่ลงหำ
บ่มันหำลงใส่
ว่าสิ
ค่าเพิ่นจักบาทละนี่ พาที่นึงแล้วบ่
ยังมาเนี่ยค่ะ
โอ้เยอะบ่พาตัดที่นึงไปนี่
บ่ให้เราพาตัดจักเดียว
จักบาท
ได้สองพันห้า
โอ้สองพันห้า
เดี๋ยวนี้ให้เราพันห้า
มื้อนี้สิพา สิไปพามื้อนี้บ่
เออมือนี่ล่ะมือพา
โอ้เพิ่นว่าสิไปพามื้อนี้ว่าซั่น
ให้เราพันห้าอยู่
โอ้ยอย่าขาอย่าอย่าขาเพิ่นถอ
เขาจะไปหาหมอมือละสองพันห้า
โอ้ไปหาหมอมื้อนี้เนาะ
มาเก็บหา
เอาอยู่บ่เต้ย เอาไปผ่าตัดตัว
เจ็ดร้อยพ่อ
เจ็ดร้อย หมื่นเจ็ด
แม่เท่าไหร่
โอ้
แม่เท่าไหร่
แม่เพิ่นขายแล้วเด้
เท่าไหร่ครับแล้ว
เพิ่นจะได้สองพันห้าห้อยเต้ยให้เจ็ดร้อยแล้ว
ตรงนี้
โอ้ตัวยักบาทแล้วนั่น
เสียสองพัน
สามตัวจักบาทนี่ โอ้สามตัวสามหมื่น ตัวละหมื่นพี่น้องเบิ้งรถน่ะ สามตัวสามหมื่นเพิ่นว่าอ้าคู่เข้าละบาทมันบ่จากไป คาดเอาบาทนี่ อยากได้อยากได้
เฮ้ยจะได้นี่ลำ
หมื่นเจ็ดร้อยเพิ่นว่านี่เอาก็เป็นแต่ซื้อตัวเนาะ
ก็เป็นซื้อ
เขาเจ้าให้เท่าไหร่ล่ะ
โอ้ยห่างไปเป็นให้แปดพัน
โอ้มันบ่พอขายแล้วบ่
โอ้ยกระจานซ้อมเต้นขึ้นรถข่อย ข่อยก็เลยว่าโอ้ย
หมื่นเจ็ดร้อยบ่ติ
หมื่นกับเจ็ดร้อย
โอ้ราคาห้องบ่หรือต่ออีก
ห้องนั่นล่ะ
ทั้งต่ออีก
ตัวได้บ่ไหล
เพิ่นว่าต่อได้บ่หลายว่าซั่นหมื่นห้องไว้ตัวนั้นเด้อขายแล้วตัวตัว
ยัง
ทั้งเฮาบ่ตัวนั้นอ๋ออันนี้หมื่นเจ็ดร้อย ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้ราคามัน
อืม
โหราคาเดียวกัน
ต่อกันราคาเดียวกัน
นี่พี่น้องหมื่นเจ็ดร้อยราคานี่ต่อได้อีกเด้อ
นะ
ห้องห้อยพัน เบอร์เฮาศูนย์หยังบ้านนี่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์
ห้าห้าสองเก้า
ห้าห้าสองเก้า บ้านน้องยางซีนเนาะ หมื่นกับเจ็ดร้อยสองตัวนี่พี่น้อง
ใกล้ๆเลี่ยนจำมันละ
ใกล้ๆเลี้ยนจำจะจะไปเขาเลี้ยนจำที่
จะเขาเลี่ยนจำเนี่ย
อยู่ข้างเลี้ยนจำมันว่า
อยู่ข้างเลี่ยนจำมันละ
หมื่นเจ็ดร้อยเนาะ เนาะพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมาไว้ไว้หู นรงมามาบ่เนาะ พ่อสายหูแล้วนี่ ของแท้เลย สายหูเฮาไว้แล้วนี่เฮา โอ้สายหูจักบาทละราคาเพิ่น ฮะ
เศร้าห้าครับเศร้าห้า
เศร้าหาบ่
ผู้ให้เศร้าเอ็ด
เศร้าหาเพิ่นว่า
ชื่อละเขาชื่อละ
เขาเอาเสื้อล่ะเขาไม้ล่ะ
โตตรงตรง
โอ้เวียดเอาล่ะหางเจ๊
นี่
เป็นไหนสายหูนี่
จะเอาไปทำไม
เขาเจ้าซื้อแล้วเขาเจ้าไม้ล่ะเด่น
ชื่อ
ส่งตัว
หรือหมายซื้อบ่ซื้อ
เสียข้างนี่ถามเสีย
เสียข้าง หมายซื้อบ่ได้ซื้อ เขาเจ้าซื้อแล้วบ่ข้าง ยังบ่ทันได้ซื้อเขาได้ห้องไว้นั่น
ห้องสามหมื่น
โอ้ห้องไว้สามหมื่นมันขายบ่ฮอดดอกเนาะ
ทางงัวนะครับ
สายหูได้พี่น้อง สามหมื่นเพิ่นว่า สูงร้อยเจ็ดสิบพุ่นเด้ โอ้ยบ่แม่นร้อยหกสิบ ราคาสามหมื่นราคาห้อง ต่อรองเอาด้วยพี่น้องเด้อเบอร์ยังละครั้ง
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม สี่สี่แปด แปดหนึ่งเจ็ดสองเอาบุได้มักสายหูของแท้เลยนี่โทรเข้ามาไว้ๆนี่พี่น้องนี่ หัวโค้ง เพิ่นว่าสามหมื่นราคาห้องไว้ซื้อๆเด้อเพิ่นว่า นี่ต่อเอาพี่น้องนี่ ของแท้เด้อนี่เมืองเดียว หูนี่ยาวขนาด เอาเอาไปเลี้ยงดีๆแล้วเอางัวเล่ใส่ได้การได้พี่น้องนี่โค้งยังสีออกมาลูกเล่นี่หลายได้นี่ งัวยังบ่ทันได้เฒ่าดอกเขามันยังอันนั้นอยู่ เพิ่นว่าสามหมื่นต่อเอาพี่น้องให้เพิ่นวางเสาหามันก็สิขายอยู่ พี่เศร้ากว่านึงก็ขายอยู่บ่ เห็นเพิ่นว่าสี่พันหามันก็สิขายอยู่เขาต่อต่ออยู่นะ เอาพี่น้องโทรเขามา พี่แต่เอาไปเลี้ยงอยู่ผู้ใดมักใส่ไงเอาเอาเล่ใส่เอาเล่ผสมพี่น้องมันขึ้น อันนี้ก็ เป็นงัวรุ่น มันเอาไปเห็นเจ้าของเขาเจ้าถ้าเจ้าของไปใส่ เอาไปเห็นก็บ่ต้องถาม
ห้าร้อยมันบ่ได้เอ้ยเจ้าผู้ขายเคย
บ่ขายกับยาแล้ววะ
ขาย
บ่ขายกับยาว่าซั่นแล้วบ่ซื้อได้บ่ขาย เนาะเขาเจ้าซื้อจักบาทแล้วนั่น
หก
หมื่นหก
ตัวใหญ่
โอ้บักไงมันเป็นงัวอย่างแบบ
หัวกัดหัวกัด
กัดบ่นี่
กัดออกนุ่ม
กัดนม
เออกัดนุ่ม หาอย่างได้
โอ้สิบหกบ่ติ
แมนครับ
เอามันก็ได้ราคาดีตัวละมันมีแต่กระดูกมันเนาะใหญ่ใหญ่โค้งมันซื้อ เนาะ อ้วนอยู่บ่ โอ้ดากแหลมมันเล็กซี่ เวียดนามซื้อเอาแล้วพี่น้อง เพิ่นว่านมกัด นมออกกัดว่าซั่นขายแล้วบ่ โอ้จะได้จักบาทละนี่ สองหมื่น
หมื่นสอง
โอ้ <laughs> หมื่นสองพันห้าร้อยโอ้เนื้อเนียนๆเลยพี่น้องนี่เทึกหน่อย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทเนาะเอาผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์เฮาศูนย์ยังเนาะ ศูนย์นี่ก็
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
แปดเก้าสาม
แปดเก้าสาม
ครับ
ห้อยดีมั้ง
ครับผม
ฮะพี่น้องผู้ใดอยากได้งัวเนื้อเทึกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เข้ามาเลยพี่น้องด่วนๆหลดฮะ โอ้เอาตรงมาเศร้านี่ตัวนี้เนาะ เจ้าซื้อต่อเขาบ่ โอ้มาจะเฮือนพุ่น เท่าใดราคาพุ่น โอ้ห้องไว้เศร้าหา งัวเอฟเนาะ ยังผสมเลยเนาะ ยังผสมพี่น้อง เคยได้ลูกแล้วไปนี่ โอ้ลูกนึงแล้ว ราคาสองหมื่นห้าพันราคาห้องต่อได้เนาะ นี่เบอร์ติดต่อเขาบ่แล้วเนาะ ศูนย์ยังเนาะ ศูนย์แปดสอง
แปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่ง
สองหก
สองหกห้าห้าเนาะข้างในบ้านเฮา นี่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้เข้ามาเลย งัวเอฟ งัวเอฟงัวเอฟฮะจูงไป อืมเท่าใดราคาเพิ่น เท่าใดราคา
สิบหกห้าร้อย
โอ้หมื่นหกพันห้าร้อยตัวแม่หรือตัวผู้ แม่หรือผู้
โอ้ยกสิบนตัวเมียพ่อ
คือแน่มึงคือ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 ค่อยมันไหม บ่แม่นเนาะ โอ้สิบหกห้าร้อยงัวงามตัวนี้แม่ เบิ่งถ่ายก่อน ไปอีละ โอ้ถ่ายก็ดีเนาะ ราคาหนึ่งหมื่นหกพัน ราคาห้องต่อรองเอา ผู้ใดอยากได้โทรเขามาด่วนๆทั้งพอพินพอพิน เนาะราคาเนี่ยยังต่อได้ เบอร์มันเบอร์นั้นสูงเสียนศูนย์แปดสอง แปดสามเจ็ด สี่หนึ่งเก้าห้าพอพินเด้อพี่น้องเด้อนี่ งัวงามงัวงาม สายหน่อยตัวนี้หน่อยแต่ว่าหันงามนี่พี่น้องเบิ่งเอาโลด สายเลี่ยง พอพินมาจับได้ง่วงขี้ไรเนาะ โอ้งามเนาะใหญ่มากมันก็มีราคาไปเรื่อยๆบ่มีหลุบเพิ่นว่า เอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาสอบถามนะพอพินส่งเลยเนาะ
ส่งตัวนี้ก็แม่ม่านได้เด้อ
โอ้แม่นี่แม่ม่านบ่นี่
นี่รับประกันพร้อมมีใบมีหยังพร้อม
โอ้เพิ่นว่าม่านประกันท้องว่าซั่นสมยังละใบนี่
บ่มีหยังหรอก
โอ้มันมีใบพร้อมนี่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งใบมันก่อน โอ้นี่พี่น้องนี่ โอ้โพเลตโพเลต นี่ ประกันท้องเพิ่นว่า สมตั้งแต่วันที่พุ่นน่ะยังวันที่สิบเก้าบ่ กำหนดคลอดวันที่สิบเก้าเมษายนพุ่นติ นี่พี่น้องแล้วมันใบมันเขียนหลายซื่อ มันเขียนหลายอันราคาเท่าไหร่ก่อนนี่
ราคาเปิดไว้ มองขายรถเนาะ
ต้องขายรถแล้ว
หกห้าร้อย
โอ้มองขายน่ะหมื่นหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
ร้อยมองขายรถ
เอาพี่น้องผู้ใดอยากได้โทรมาเด้อพี่น้องเด้อเหี่ยวเป็นน้ำดิ จากจากอยู่ ท้องแท้โอ้เอามาขายให้บ่ได้ขายบ่ โอ้มันงัวโค้งตัวนี้ จะได้จักบาทละตาล สิบสามเพิ่นให้เท่าไหร่ล่ะ หมื่นพันล่ะเขาท่วมให้หมื่นพัน เพิ่นว่าจะเอาสิบสาม ให้หมื่นพันละว่าซั่นมันบ่ขายซะเมื่อซะก่อนว่าซั่น
นี่เด้งามๆนี่เด้
โอ้แม่นางตัวนี้ แม่นางพี่น้อง
เปิดไว้สองหมื่นพี่น้องเอื้อนซื้อดิ
โอ้ ห้องไว้สองหมื่น
แต่ว่าพี่น้องต่อเอาเด้อ
ราคาห้องสองหมื่น
แต่ก่อนก็เศร้าหาเศร้าแปดสามหมื่นหมดแล้ว
อืม โอ้หูหูบะมันแท้เด้แบบนี้เนาะ
ครับผม
หันหูหูอันหูเบอร์ซี่มันสิบานๆเนาะ
ครับผม
หูบะมันมันเป็นจังซี่เพิ่นว่า
ผู้เกี้ยงนิสัยดีครับผม
โอ้สูงเท่าไหร่บัดนี่
อยู่บ่ร้อยสี่อยู่บ่พี่น้องไม่ว่ายังฟันน้ำนมยังบ่หล่นเด้
เพิ่นว่า เอางูยังน้อยอยู่ติ
ครับผมว่าแม่นั่งครับ
ราคาเท่าไหร่ก็เมื่อกี้ลืมแล้ว
สองหมื่นครับ
โอ้ห้องไว้สองหมื่นพี่น้องแม่นางราคาห้อง ต่อรองได้มาจากตัวมื้อนี่
ได้มาตัวเดียวนี่แหละครับ
โอ้นี่พี่น้องสายเลี้ยง ราคาสองหมื่นยังต่อได้อีกเด้เนาะนี่พี่น้อง ของพอทุ่มด้วยพี่น้องเด้อเบอร์เขาศูนย์หยังบันนี่
แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หกครับ
ศูนย์ศูนย์สี่หกเนาะ
ครับผม
น้องพี่น้องโทรมาโทรมาด่วนๆเลย
ผมอยากได้ผมเรียกไปเกียรติ
ไปเลี้ยงไปเกียร์เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่านี่ว่าโค้ง แต่ว่ามันจอยจักหน่อยว่าว่างัวเข้าขุน ตัวละหมื่นละหมื่นเพิ่นว่าพี่น้องนี่ สามตัวสามหมื่น เพิ่นเอาเข้าไปขุนแล้วก็เพิ่นจะเอามาขายไหมพี่น้อง ของ พอทุ่มเราเอาไปส่งมัน ฟาร์มเพิ่นขุนอยู่ทั้งน้องน้องไข่ ตัวหนึ่งมันตุด เก้าพันห้าเอาว่าจะเอาหมื่นมาได้หอนหมื่นจ้อย เก้าพันเจ็ดร้อย โอ้ เอาคือบ่ขั้วปั่นกันอยู่นี่สัน ฮะ คือบ่ขั้วปั่นกันอยู่นี่เลย โอ้เพิ่นไปเฮ็ดโอ้แกออกไปฟากหัวอยู่ฟากฟากกันหัวหมดแล้วเนาะ ฮะ
ไปใส่เขาก็บ่อยเฮ็ด
เอาหัวนอกงอกหัวพุ่นไหมเฮือนตู้แลพุ่นนี่ บ่แม่นอยู่นี่นี่เดียวนี่ เฮือนตู้แลพุ่นไหม ไปเซาเฮือนตู้แลจักร้อยนึงแล้วก็เฮ็ดเนาะ เอาเนื้อแล้วพูดเดียวฮะ
คุณพันธ์
เนาะโอ้ผู้นั้นสาวน้ำซอยอยู่
เนี่ย
จะว่าได้สิบโลเด้
ก็
โอ้ยก็สิบโลก็เอาแล้วเนาะเอาไปสิเอาไปรอดให้ยัง ฮะ ห้าโล ไหวบ้านมุกไปได้แปดโลไปได้พันหนึ่ง แล้วแต่เหตุการณ์เนาะ โอ้นี่พี่น้องมันขาหาเขาเจ้าสิไปขั้วกันทางใดเพื่อจักมันขึ้นมาเดือกโคตร เข้าไปเครื่องหนึงเลยยังบ่อยากเข้าไปอีกอยู่ โอ้ประตู ประตูน้อยเพิ่นบ่ งัวใหญ่เด้มันงัวน้อยเนาะ อืม กำลังเอาน้ำให้มันกิน
น้ำขวดเมื่อย่านย่านแต่น้ำสายยาง
บ่
เห็นสายยางไหลลูกลูกแรง
เดี๋ยวบางแล้วมันตับพวงในเด้นั่นจะพาเอาเดี๋ยวพวงในออกก่อน มันสิโค้มพวงในนั่นผู้ขึ้นเขาก่อนหนึ่งเครื่องก่อนนั่น
มันย่านน้ำสายยาง
อันน้ำหดหัวมันอันเด้มันลุกเลยมันบ่ได้ยากดอก นี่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 
สมน้ำหนางว่า
ประตูประตู ไปลาเข้าไปในรถพุ่นดึงเข้าไป โอ้เอาไม้ผ่านดามมันเข้าไปได้ด้วยเนาะ เอาไม้ดันเข้าไปรถได้เนี่ย จับไม้คนละส่วนไหม เสื้อก็ได้ บ่มันย่านคอกบ่เคยเข้าคอกเนาะ เอาไม้เอาไม้ดันดาเข้าไปดึงสองคน ไปลาไปขึ้นไปบักเถิกตัวเนาะมันเป็นตัวแม่ก้าวลาก้าวอันเดมันไปละเดนั่นเดจบ อันเดเดไป
ก็หามึง